สามสิบสาม วิธีมองโลกในแบบจอมปราชญ์ขงเบ้ง อี พี ที่สอง สิบแปด ผู้ดูแลเรื่องบำเหน็จอาญาจะต้องรู้พิจารณาความดีความชอบ สิบเก้า ผู้ใดขาดความซื่อสัตย์ผู้นั้นย่อมขาดสัจจะ ยี่สิบ ไร้ริมฝีปากฟันก็จะเปื่อย ขนร่วงผิวก็จะหนาวเหน็บ ยี่สิบเอ็ด ผู้คิดคดย่อมพูดจาไม่มีหลัก ผู้หูเบาย่อมประสบกับเภทภัย ยี่สิบสอง วางแผนดีย่อมมีชัย วางแผนฉาบฉวยย่อมพ่ายแพ้ ยี่สิบสาม ผู้มีคุณธรรมย่อมตักเตือนผู้อื่นด้วยกุศโลบาย ดังสายฝนเย็นฉ่ำ หยาดชโลมสรรพสิ่ง ยี่สิบสี่ ม้าพันธุ์ดีจักขี่ง่าย ม้าพันธุ์เร็วจักฝึกยาก ยี่สิบห้า ไม่มองก็เหมือนตาบอด ไม่ฟังก็เหมือนหูหนวก ยี่สิบหก รากแห้งใบจะเฉา ใบเฉาดอกก็จะโรย ดอกโรยก็จะไร้ผล ยี่สิบเจ็ด เสาเล็กบ้านก็คลอน ต้นลีบปลายก็คด ล่างเล็กบนก็พัง ยี่สิบแปด ไม่รู้แยกแยะดีชั่ว ก็เหมือนโขดหินปะปนกับหยกงาม เสือร้ายอยู่ร่วมกับฝูงแกะ ยี่สิบเก้า เสื้อผ้าขาดก็จงปัก สิ่งใดสั้นก็จงต่อ สามสิบ เล่นมีดก็จะบาดมือ โลดโผนก็จะเจ็บเท้า สามสิบเอ็ด ชำระคราบไคล ไม่จำเป็นต้องไปแม่น้ำลำคลอง น้ำที่ไหนๆก็ชำระได้ สามสิบสอง ม้าไม่จำเป็นต้องเป็นม้าพันธุ์ดี หากมีกำลังมีฝีเท้ารวดเร็ว ม้าพันธุ์ไหนๆก็เป็นอันใช้ได้ สามสิบสาม ผู้มีความสามารถ หาใช่มีเพียงแต่นักปราชญ์ราชบัณฑิต ขอเพียงมีสติปัญญาแจ่มแจ้ง ผู้นั้นย่อมนับเป็นผู้มีความสามารถ จากข้อคิดในการมองโลกของขงเบ้ง เป็นหลักปรัชญาที่แยบคาย เสนอแนวคิดในการดำเนินชีวิต อันเกี่ยวกับบุคคลในสังคมและในระดับครอบครัว ซึ่งอ้างอิงถึงศีลธรรม จริยธรรม เพื่อที่จะทำให้สังคมสงบสุข นับเป็นข้อเขียนอันทรงคุณค่าที่ควรรักษาไว้ตลอดไป